สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ รางวัลที่คุณคู่ควรจะได้รับนะคะ ของขวัญที่คุณคู่ควร ความสุขสมหวังและการเฉลิมฉลองชีวิตพลิกฟื้นค่ะ สิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ มันจะเปลี่ยนมาจากภายใน นั่นหมายถึงคุณจะเข้าใจในเรื่องของเหตุผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรต่างๆ ก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ล้วนแล้วแต่ไม่มีความบังเอิญอยู่ในโลกนี้ค่ะ และเมื่อคุณยอมรับเข้าใจนะคะ มันจะทำให้คุณนะคะ ค้นพบความสุขที่แท้จริงในตัวเอง และเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คุณเห็นคุณค่าตัวเองมากพอ รักตัวเองมากพอ และค้นพบพรสวรรค์ความพิเศษ ในตัวตนของคุณนะคะ นั่นหมายถึงการปลดล็อกค่ะ เทพธิดาพระจันทร์นะคะ การเฉลิมฉลอง ความสุขสมหวังในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าการที่คุณนะคะจะได้ค้นพบพลังสูงสุดภายใน พรสวรรค์ความสามารถพิเศษ ความเป็นตัวตนของคุณ การเกิดมาเพื่อทำในสิ่งสิ่งนี้จริงๆ งานที่คุณรัก สิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุข สิ่งที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการให้คุณค่าแก่ตนเอง และเป็นประโยชน์ต่อผู้คน หรือการได้เจอคู่รักที่ดีค่ะ ความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก การได้เจอคู่ที่มาส่งเสริมซึ่งกันและกัน ทำให้ชีวิตพลิกฟื้นนะคะ พบกับความสุขความสำเร็จอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยค่ะ พลังงานความเป็นตัวตนของคุณนะคะ เทพธิดาแมงป่องเนี่ย แทนคนเก่งค่ะ มีความสามารถสูง เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ แล้วก็มีความระมัดระวังตัวเองสูงมาก มีทักษะในการปกป้องตัวเองค่ะ เรียกว่าตั้งกำแพงไว้สูงพอสมควรค่ะ ถ้าในเรื่องของหน้าที่การงานจัดว่าเป็นคนทำงานเก่ง หาเงินเก่ง เรียนรู้ได้ไว มีทักษะในการพัฒนาตนเองศึกษาหาความรู้สามารถทำงานได้หลากหลาย หรือว่าทำได้หลายอย่างพร้อมๆกันนะคะ และที่สำคัญเป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงินค่ะ มีระเบียบในการใช้ชีวิตสามารถบริหารจัดการ การงานการเงินของคุณได้เป็นอย่างดี แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยค่ะ เป็นคนที่เทพธิดาแมงป่องใส่ชุดขาวนะ แทนคนที่จิตใจดีมีคุณธรรมนะคะ สนใจในเรื่องของธรรมะปรัชญาชีวิต ไม่ไม่ชอบเบียดเบียนใคร ไม่คิดร้ายต่อใครนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ด้วยความที่มีทักษะในการปกป้องตัวเองสูงอะค่ะ ไม่คิดร้ายกับใคร แต่ก็ไม่สามารถปล่อยให้ใครเนี่ยมาทำร้ายคุณได้จริงๆ อ่า ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยค่ะ คือตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะแบบ อืม หวาดระแวงนะ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ อาจจะเคยผิดหวังเสียใจมาแล้วอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ครั้งอย่างรุนแรงในเรื่องของความรักนะคะ ทำให้ไม่กล้าเปิดใจที่จะยอมรับความรักครั้งใหม่ เวลาที่มีใครเข้ามาเนี่ยค่ะ คุณมักจะนำความรักครั้งใหม่มาเปรียบเทียบกับความรักครั้งเก่า แล้วมันทำให้ความรักเนี่ยค่ะสะดุดติดขัด เกิดจากความหวาดระแวงจากประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงอะค่ะ เลยทำให้ไม่สามารถไว้ใจใครได้ง่ายๆจริงๆ และตรงนั้นนะคะ มันก็คืออุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้ความรักของคุณมักจะไม่ราบรื่นนะคะ แต่จะบอกว่าพลังงานชุดนี้นะคะ มันกำลังจะเปลี่ยนไปค่ะ เมื่อคุณยอมรับแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ว่าเหตุผลเพราะอะไร ทั้งๆที่คุณเองค่ะ เป็นคนที่เก่งนะ มีความสามารถสูง แถมเป็น เป็นคนที่โดดเด่น มีเสน่ห์และดูดีด้วย แต่ค่อนข้างที่จะเก็บตัวนะ ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงอะค่ะ ให้กับคนภายนอกได้รับรู้ เรียกว่าคนเข้าถึงความรู้สึกของคุณยากอะค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คุณค้นพบพรสวรรค์ของตัวเองนะคะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณเป็นคนเก่ง เชื่อมั่นแบบไม่สับสน ไม่ลังเล ว่าความรู้ความสามารถของฉัน มัน มันชัดเจนพอไหม ฉันเก่งพอไหม ฉันจะประสบความสำเร็จได้ไหม ฉันคู่ควรที่จะมีชีวิตที่ดีและมีความสุข ฉันคู่ควรที่จะได้เจอคู่ที่ดีไหม คุณคู่ควรทุกอย่างอย่างสมเหตุสมผลค่ะ อดีตที่ผ่านมาค่ะ ตัดจบและปล่อยวางค่ะ เทพธิดาแมงป่องก็คือมีแมงป่องอยู่บนมือค่ะ ซึ่งแมงป่องตัวเนี้ยมันมีพิษสงร้ายกาจมากเลยค่ะ มันทำให้เราเจ็บปวดได้ค่ะ มัน มันเป็นแมงป่องตัวใหญ่ มันเป็นแมงป่องมีพิษสีดำอะค่ะ คือความเจ็บปวดเนี้ยเกิดจากการที่เราไม่วางมันลงอะค่ะ เพียงแค่วางแมงป่องตัวนี้ลงอะค่ะ ความสุขมันจะเกิดขึ้นกับคุณทันทีค่ะ ความทุกข์มันจะหายไปทันทีค่ะ เอ่อ เปรียบเสมือนอดีตที่ผ่านมาค่ะ ที่มันยังฝังใจคุณอยู่อะค่ะ ที่คุณถือไว้เพื่อ เพื่อเป็นการเตือนความทรงจำอะค่ะ ว่าตัวคุณนะคะจะไม่กลับไปเจ็บแบบนั้นอีกแล้ว คุณจะไม่พลาดแบบนั้นอีกแล้ว ซึ่ง เอ่อ อดีตไม่ใช่ไม่สำคัญค่ะ อดีตสำคัญ เพราะว่ามันเป็นที่มาของปัจจุบัน การที่เราจะเติบโตและเข้มแข็งขึ้นมาอีกก้าวนึงอะค่ะ เราก็ต้องเคยผ่านสถานการณ์ที่ล้มลุกคลุกคลานมาก่อน มันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ ที่มันเกิดขึ้นได้ มันมันเกิดขึ้นแล้วค่ะมันตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตอนนี้มันไม่ได้อยู่กับเราแล้วแต่เราไปหลงยึดมันค่ะเราก็เลยเกิดความทุกข์เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราปล่อยได้วางได้ใจเราก็มีความสุขอ่ะพลังงานปัจจุบันนะคะเทพศุกร์ หลังจากที่คุณนะคะเข้าใจตัวตนของคุณอย่างชัดเจนแล้วแล้วเพียงแค่คุณปล่อยวางอะค่ะ คุณจะกลับมามีความสุขกับชีวิตของคุณนะคะในปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งและเชื่อว่าหลายคนนะคะก็มีความสุขกับรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณแล้ว เอ่อชุดนี้นะ ถ้าคุณรู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองอะค่ะคุณจะปลดล็อกตัวเองได้อย่างแท้จริงเลยแล้วคุณจะพบกับความสุขที่แท้จริงเป็นความสุขที่มั่นคงและก็ยั่งยืนแล้วก็เป็นความสุขที่ยิ่งยาวไปตลอดชีวิตของคุณเลยค่ะ เทพศุกร์คุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ค่ะวาทศิลป์ดีพูดจาดีรูปร่างหน้าตาดีค่ะบุคลิกลักษณะนิสัยค่อนข้างที่จะเป็นคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมรวมถึงเครื่องประดับแล้วก็วาทศิลป์ในการใช้คำพูดซึ่งถ้าคุณดึงออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของสัมมาอาชีพหน้าที่การงานการเจรจาติดต่อการประสานงานกับผู้คน รวมถึงเรื่องความรักคุณจะเป็นคนที่โชคดีมากเปรียบเสมือนความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยแหละค่ะพลังภายในของคุณเนี่ยแหละที่ส่งเสริมตัวคุณเองอะค่ะให้โดดเด่นให้มีชีวิตที่ดีให้มีความสุขในทุกๆด้าน แต่ไพ่ใบแรกเทพธิดาแมงป่องนะคะยังบอกและตอกย้ำค่ะถ้าปัจจุบันนี้นะคะใครที่เคยแบบเคยหล่อเคยสวยเคยดูดีค่ะแล้วปัจจุบันเนี้ยเคร่งเครียดกับหน้าที่การงานหรือภาระความรับผิดชอบของคุณมากจนเกินไปค่ะจนมันเกิดความตึงเครียดอะค่ะจนปล่อยวางไม่ได้หรือหักโหมทำงานหนักจนจนขาดการดูแลตัวเองอะค่ะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมก็แล้วแต่นะคะที่แบบเออเคยโดดเด่นเคยดูสวยเคยดูดีเคยดูแบบมีความเป็นธรรมชาติน่ารักสดใสแล้วมันหายไปอะค่ะมันกลายเป็นความซื่อซีดเซียวมันกลายเป็นความห่อเหี่ยวแบบชีวิตแบบเหนื่อยล้าอย่างเงี้ยค่ะให้รีบปรับเปลี่ยนพลังงานเลยค่ะ กลับมาเป็นคุณคนเดิมที่มีความสดใส พื้นฐานคุณเป็นคนจิตใจดีและมีความจริงใจอยู่แล้วค่ะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาค่ะคุณเพียงแค่ได้เจอบททดสอบที่มันเป็นข้อยากๆอะค่ะผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วมันสร้างความทรงจำที่เจ็บปวดให้กับคุณนะคะแต่ถ้าคุณยอมรับและเข้าใจว่าเนี่ยเป็นเพียงแค่โจทย์ข้อหนึ่งที่คุณต้องตีให้แตกแล้วก็ผ่านไปให้ได้ เพียงแค่นี้ค่ะคุณในเรื่องของความเข้มแข็ง ความหนักแน่น จิตใจที่แข็งแกร่งอะค่ะมันก็จะทำให้คุณเติบโตมาอีกขั้นหนึ่ง และกลับมารักตัวเองค่ะ กลับมาเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง กลับมามีความสุขในความเป็นตัวตนของตัวเอง ดูแลเสื้อผ้าหน้าผม ดูแลบุคลิก ดูแล ทุกรูปแบบในเรื่องของการใช้ชีวิตของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินสุขภาพนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ให้มันดูดีมาจากภายในค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณหล่อสวยดูดีในชุดนี้นะ คุณดึงดูดความโชคดีทันทีค่ะ จะไปเจรจาติดต่อประสานงานค้าขายหรือเอ่อทำงานร่วมกันกับใครเนี่ยค่ะ คุณก็จะได้รับการตอบรับไปในทิศทางที่ดี เทพธิดาพระจันทร์ ความสุขสมหวังการเฉลิมฉลองความเป็นมืออาชีพ ความสำเร็จที่มาจากประสบการณ์ที่คุณสะสมมาเป็นระยะเวลายาวนานค่ะ ชุดนี้โดดเด่นในเรื่องของการใช้พรสวรรค์นะคะ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้จินตนาการ ความสามารถเฉพาะทางคนที่รักงานศิลปะ คนที่มีอิสระในด้านของความคิดนะคะ แล้วก็มาตอบโจทย์กับการทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ อาชีพอิสระจะโดดเด่นมากกว่างานประจำค่ะ เทพธิดาพระจันทร์นะคะ ยังโดดเด่นในเรื่องของความรักด้วยค่ะ มีโอกาสที่คุณเนี่ยจะได้เจอคู่รักที่ดีนะคะ สำหรับสายโสดนะ เพียงแค่ปล่อยวางอดีตแล้วก็เปิดใจนะคะ เริ่มต้นที่จะ การ จะบอกว่าชุดนี้ถ้าใครพอใจอยู่อย่างเป็นโสด และคุณรักตัวเองมากพอ คุณมีความสุขในรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณจัดเต็มเลยค่ะ เต็มที่นั่นก็คือความรักอย่างหนึ่ง แต่ถ้าใครต้องการที่จะได้เจอคู่ที่ดีอะค่ะ มีชีวิตที่มีความสุขได้เจอคู่รักที่ศีลเสมอกัน แล้วก็มาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ ให้ชีวิตของคุณเนี่ยแบบมันมันใจฟูค่ะ มันมีกำลังใจ มันมีความรู้สึกว่ามันมีพลังเสริม มีใครสักคนหนึ่งที่แบบเขาพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณส่งเสริมคุณ สนับสนุนคุณในทุกๆเรื่องเพื่อให้คุณเนี่ยได้แสดงออกถึงความเป็นตัวตนของคุณอย่างแท้จริง คุณมีความสุขเขาก็มีความสุขไปด้วย คุณมีโอกาสจะได้เจอคนลักษณะนั้น เป็นคู่ที่ดีค่ะอ่า แต่ถ้าสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ก็ความรักความใส่ใจ การดูแลซึ่งกันและกันนะคะ การส่งเสริมซึ่งกันและกัน ยังเป็นพลังด้านบวกที่ทำให้คุณและคู่รักของคุณนะคะ ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณนะคะได้มีความสุขแล้วก็ค้นพบพรสวรรค์ที่แท้จริงนะคะ มีความสุขแบบ เอ่อ มีความสุขแบบระยะยาวค่ะ ไม่ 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 ไม่กลับมา ไม่กลับมาเป็นคนที่แบบว่า เอ่ ไม่กลับมาเป็นคนที่วิตกกังวลหรือหวาดระแวงในทุกๆเรื่องมากจนเกินไปแต่เป็นคนที่หนักแน่นเข้มแข็ง แล้วก็มีความพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีความสุขและนั่นคือประโยชน์ของอดีต ที่คุณเคยได้รับเพราะมันจะมาส่งผลให้คุณมีชีวิตที่มีความสุขในรูปแบบของคุณอย่างที่คุณต้องการเพราะว่าณปัจจุบันนี้ค่ะมันไม่มีอะไรยากกว่าที่เคยผ่านมาอีกแล้ว มันคือชีวิตที่เติมเต็มที่สุดมันคือความสุขที่ได้ค้นพบพรสวรรค์ที่แท้จริงมันคือความสุขที่เห็นคุณค่าในตัวเองมันคือความสุขที่คุณรักตัวเองมากพอแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีค่ะทำให้คุณเนี่ยคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานที่ดีขึ้นการเงินที่ดีขึ้นโอกาสใหม่ๆช่องทางใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดต่อประสานงานธุรกิจลูกค้านะคะรวมถึงคู่รักที่ดีๆที่กำลังจะมีเข้ามาค่ะขอเป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งนะคะขอให้คุณมีความสุขสมหวังสมความปรารถนาดั่งคำทำนายค่ะก่อนจากการหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อทัก ไอ ดี ไลน์ นะคะหรือว่าทักที่กล่องข้อความได้เลยค่ะ ก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แทนค่าครูเพื่อเป็นกำลังใจให้สาธกาด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์ Sataka-Promayarn ค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ